สวัสดีค่ะ Bus&Home Property ค่ะ ซื้อขายอสังหาริมทรัพย์จังหวัดขอนแก่นต้องมาที่วัดเลยนะคะ ที่นั่งอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าแฟรี่พลาซ่านะคะ เป็นห้างสรรพสินค้าของคนจังหวัดขอนแก่น ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองของจังหวัดขอนแก่นทำเลดีมาก และที่ที่วัดจะพาไปรีวิวอ่ะ จะบอกว่า เส้นถนนหน้าเมืองนะคะ ห่างจากจุดนี้แค่เจ็ดร้อยเมตร เป็นจุดธุรกิจหลายๆอย่างอ่ามีห้างสรรพสินค้า มีโรงเรียนกวดวิชา แล้วก็มีโรงเรียนเทศบาลสวนสนุก โรงเรียนกัลยา แล้วก็โรงเรียนแก่นนคร แล้วถ้าไปตรงนี้ก็ไปที่เซ็นทรัลพลาซ่า เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ เรามาถึงที่แปลงที่ดินที่จะรีวิวแล้วนะคะ เนื้อที่ทั้งหมดของแปลงนี้ที่บ้านยืนอยู่นะคะ เนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงาน เจ็ดสิบสี่ ตารางวา ทางเข้าซอยถนนหน้าเมืองซอย สิบสาม นะคะ ด้านหน้าก็จะมีพวกแบงก์กรุงเทพอะไรเยอะแยะเลย เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของแปลงที่ดินนะคะ ด้านหน้าจะติดถนนหน้าเมืองซอย สิบสาม นะคะ เข้ามาประมาณ สองร้อย เมตร ซึ่งตัวนี้ก็จะมีสร้างบ้านสร้างตึกพาณิชย์เรียบร้อยแล้ว ตรงด้านหน้าจะอยู่ตรงที่รั้วนะคะตรงนี้จนถึงกำแพง หน้ากว้างจะอยู่ที่ สามสิบ เมตร ส่วนด้านข้างนะคะ ตัดเป็นถนนลงมานะคะ ด้านข้างนี่จะกว้างประมาณ สี่สิบสาม ส่วนด้านหลังของแปลงที่ดินตรงนี้จะกว้างอยู่ที่ หกสิบแปด เมตร แล้วก็ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งก็ติดถนนเหมือนกันนะคะ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด เมตร จะบอกว่าที่แปลงนี้เป็นที่คล้ายๆตัว L อะค่ะ แต่สามารถใช้ประโยชน์ได้ทั้งสามด้านเลยนะคะ เอ่อ มันสามารถทะลุเข้าออกได้ถึง สี่ เส้นทางเลย เดี๋ยวดูรายละเอียดในแผนที่ว่าทะลุออกตรงไหนได้บ้างนะคะ เป็นไงบ้างคะจากรายละเอียดที่รีวิวเมื่อกี้น่าจะตอบโจทย์หลายๆท่านนะคะ ที่แปลงนี้จะบอกว่าเป็นที่ในเมืองเลยสามารถพัฒนาประโยชน์ได้หลายอย่าง หนึ่ง ทำอพาร์ตเมนต์ได้ สอง ทำเป็นหอพักได้ หรือเราจะทำเป็นบริษัทหรือตึกพาณิชย์ได้ ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์ได้หลาย ๆ อย่าง เพราะว่าเรื่องการเดินทางไปมาที่ค่อนข้างจะสะดวกสบาย แล้วก็เป็นที่ใจกลางเมืองอยู่ใกล้แฟรี่นะคะหาเนื้อที่อยู่ที่ หนึ่งไร่หนึ่งงาน เจ็ดสิบสี่ ตารางวา ขอย้ำอีกรอบนึง ราคาที่เปิดขายอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านนะคะ ค่าใช้จ่ายคนละครึ่ง ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ